สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่าเสาร์อาทิตย์เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมคะโควิด อ่า ดีแล้วค่ะ เก็บตัวอยู่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ ถ้าไปไหนก็อย่าลืมสวมใส่อะไรคะ ใส่แมสแล้วก็พกเจลด้วยนะคะ อ่ะสำหรับภาษาพาเพลินวันนี้ คุณครูก็มี เนื้อหามาสอนเด็กๆก่อน แล้วก็เราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันเหมือนเดิมนะคะ มากันครบหรือยังคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวสำหรับคนที่ไม่ได้เรียน ไม่ได้มาเข้าเรียนวันนี้ คุณครูก็จะบันทึกคลิปสอนส่งไปในไลน์เหมือนเดิมนะคะ จะได้เรียนเหมือนกันทุกคนนะคะ อ่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมไหมคะ อ่า เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เราจะไปร้องเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนร้องเด็กๆต้อง ทำท่าด้วยนะ เหมือนกอเอ้ยกอไก่เด็กๆก็ตบมือเสร็จแล้วก็มาตบที่ตักตัวเอง โอเคไหม เอาใหม่นะคะ อย่างเช่นกอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราแบบนี้นะคะ เราจะทำจนถึงฮอนกฮูกเลยนะคะ เพื่อเป็นการฝึกสมาธิเด็กๆ พร้อมไหมคะ พร้อมไหม โอเค ถ้างั้นเราไปดูกันเลยนะคะ หน้าจอของเด็กๆ เห็นของคุณครูหรือยังคะ ขึ้นเป็น YouTube หรือเปล่า ขึ้นไหมเอ่ย อ่า ขึ้นแล้วนะคะ โอเค พร้อมไหมคะ ร้องเสียงดังเลยนะคะ ดูซิว่าวันนี้ใครจะได้หน้ายิ้มบ้าง คุณครูจะฟังเสียงนะว่าเสียงใครร้องดังนะคะ พร้อมไหม เตรียมมือขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ อ่า เตรียมมือเลย เตรียมมือไว้นะคะ เราจะตบตักด้วยนะคะ ข้อไข่เดือน ข้อขวดของเราข้อปลาเข้านาข้อคนถึงขังข้อฟังข้างขางองูใจกล้าจอจานใช้ดีลองด้วยนะคะ ชอช้างวิ่งหนีโซโซล่าม ทีชอปเชอคู่กัน ยอผู้หญิงโสภาดอชดาสองพันตอประตัก หัน ทอทานเข้ามารอทออันโทนาขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงขอถุงแบกขนทหารอดทน ทอทงคนนิยม ไข่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมขอพึ่งทำรังขอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งขอคนสะอาดจังขอสำเภากลางใบ คึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้ารอจุฬาทัพยองออ่างเนืองนอง อ่าเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เมื่อกี้ใครร้องเสียงดังบ้าง อ่าอันนี้เราจะฝึกร้อง อันนี้เราจะร้องกันทุกวันเลยนะคะ เราจะได้จำเนื้อร้องได้นะคะอ่ะสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะคะ คนที่พร้อมแล้ว ให้ผู้ปกครองหยิบหนังสือภาษาพาเพลินเล่มนี้มาเลยนะคะ เป็นเล่มสีฟ้าแล้วก็เตรียมดินสอมาเลยนะคะ ให้ผู้ปกครองเปิดไปหน้าที่ หน้าที่สิบเอ็ดนะคะ เราจะทำกันในหน้านี้นะเด็กๆเห็นไหมคะ หน้าที่สิบเอ็ด นะคะ อ่าโอเค หยิบดินสอมาเลยค่ะ อ่าเด็กๆหยิบดินสอมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมารู้จักพยัญชนะกันแค่สี่ตัวนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เอาเด็กๆพูดตามครูโบก่อนนะคะ ภาษาพาเพลิน ภาษาพาเพลิน รู้จักพยัญชนะ ยอผู้หญิง ดอชฎา ตอปะตัก และถอฐาน นะคะ เราจะรู้จักกันสี่ตัวนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะ คุณครูโบจะเริ่มทำเลยนะคะ เตรียมดินสอไว้เลย แล้วก็ เตรียมสีไว้ด้วยนะคะเราจะระบายสีกันด้วยเราเขียนตามรอยประตรงนี้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาระบายสีนะคะ เตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะคะ อ่า ไปกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆคะ เห็นตัวแรกไหมคะ เห็นตัวแรกไหมเอ่ย ตัวแรกอ่าดูนะคะไหนใครรู้บ้างว่าตัวนี้คือตัวอะไร ตัวนี้คือตัวอะไรคะ เห็นรูปเล็กๆตรงนี้ไหมคะ อ่าเห็นหรือเปล่าเด็กๆคิดว่ารูปอะไรคะ ยอผู้หญิงนะคะเด็กๆพูดตามครูโบยอผู้หญิง อ่ายอผู้หญิงอ่านว่ายอ อีกรอบนะคะยอผู้หญิงอ่านว่ายอ อ่าเก่งค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเขียนกันนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะ อ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเขียนเลยนะ จิ้มที่จุดนะคะเขียนตามรอยปลาเด็กๆเขียนเลยค่ะ ม้วนหัวของครูโบจะยุกยิกนิดนึงนะคะ อ่าใส่ปาก โค้ง ขึ้นไปถึงดาวนะคะแล้วก็เราติดกิ๊บให้ผู้หญิงด้วยด้านล่างนะคะ อ่าเด็กๆเสร็จหรือยังคะ เสร็จยังเอ่ยของครูโบเสร็จแล้วนะคะ อ่ะคราวนี้อันนี้เด็กๆพูดใหม่อีกรอบนึงนะคะยอผู้หญิง อ่านว่ายอ อ่า ตัวต่อไปเลยเขียนตัวต่อไป ไหนใครเห็นเคยเห็นอันนี้บ้าง อันนี้เราเรียกว่าชฎานะคะเราเอาใช้มาสวมที่ศีรษะนะคะ เคยเห็นไหมคะเวลาเขารำเขาจะสวมอันนี้ อันนี้เราเรียกว่าชฎา ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่าดอชฎา ดอชฎาอ่านว่าดออันเด็กๆพูดตามดอชฎาอ่านว่าดอ โอเคค่ะหยิบดินสอขึ้นมาเลยเขียนตามรอยประนะคะ ม้วนหัว ใส่ปาก ลากลงมา อ่าครูโบเขียนเสร็จแล้วเด็กๆเขียนเสร็จหรือยังคะ เขียนเสร็จหรือยังคะพูดตามอีกรอบหนึ่งนะคะดอชฎาอ่านว่าดอ โอเคค่ะต่อไป สี่ตัวนี้จะยากทั้งหมดเลยนะคะเด็กๆพยายามฝึกจำนิดนึงนะคะตัวนี้เราเรียกว่าปะตัก ตอปะตัก อ่าพูดตามตอปะตักอ่านว่าตอ ตอปะตักอ่านว่าตอเก่งมากค่ะอ่าเด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ อุ้ยเส้นของคุณครูยุบจังเลยเดี๋ยวขออนุญาตลบก่อนนะคะ อ่า โค้งลากลงอันนี้มันจะเป็นหยักนิดนึงนะคะ อ่าเสร็จแล้วตอประตักอ่านว่าตอ รูปสุดท้ายรูปนี้มันเป็นฐานสำหรับรองนั่งนะคะเราเรียกว่าถอฐาน ถอฐานอ่านว่าถอ โอเคค่ะเขียนตามรอยประเลยลูก ลากลงลากขึ้น เหมือนรอเรือเลยอันนี้มันจะเป็นจอจานกับรอเรือผสมกันนะคะแล้วก็ เราเขียนฐานข้างล่างด้วยนะคะ อือครูโบเขียนเสร็จแล้วนะเด็กๆเสร็จหรือยังคะ อ่าสำหรับคนที่เขียนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูโบให้หน้า ยิ้มนะคะพร้อมไหมคะอ่ะต่อไป ด้านล่างตรงนี้ เด็กๆเห็นภาพด้านล่างตรงนี้ไหมคะเดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมสีมาเลยสีอะไรก็ได้เราจะระบายกันนะคะ สีสวยๆระบายสวยๆอย่าออกนอกเส้นนะคะนี่เราจะระบายสีเนาะเด็กๆเห็นภาพไหมคะ อันนี้เป็นภาพเมื่อกี้เราพูดตัวนี้มาแล้วตัวนี้ ภาพนี้มันเป็นภาพผู้หญิงเราจะหาตัวยอผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาตัวยอผู้หญิงอ่ะเด็กๆดูตัวที่หนึ่งกันเลยค่ะตัวที่หนึ่งตัวนี้พูดตามครูโบนะคะดอชดาดอชดา อ่าแล้วมาดูตัวที่สอง ยอผู้หญิง ยอผู้หญิง เจอไหมคะอันไหนคือยอผู้หญิงถ้าเจอแล้วเด็กๆระบายสีเลยอย่างอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งดอชดา ตรงกับภาพยอผู้หญิงไหมคะไม่ใช่นะคะอ่ะมาดูอันที่สองยอผู้หญิงตรงกันไหมคะกับภาพผู้หญิงตรงกันนะคะเด็กๆเอาสีระบายในช่องสี่เหลี่ยมยอผู้หญิงเลยนะคะระบายแบบนี้สวยๆนะ แต่ของครูโบมันระบายกับเมาส์มันยากนิดนึงนะลูกอย่าออกนอกเส้นนะคะ อ่าระบายแบบนี้เลย เอาใหม่นะคะของครูโบมันออกนอกเส้นซะแล้ว อ่ะระบายเลยยอผู้หญิง อ่ะพูดตามค่ะ ยอผู้หญิงอ่านว่ายอ อ่าเด็กๆระบายในช่องนี้ให้เต็มเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะ เอาไปข้อที่สองข้อที่สองเมื่อกี้อันนี้ อันนี้ เราเรียกว่า ปะตักใช่ไหมคะอ่ะมาดูมาดูตัวที่หนึ่งพูดตามครูโบตอปะตัก อ่านว่าตอ ตอปะตักอ่านว่าตออ่ะแล้วก็มาดูตัวที่สอง ถอฐานอ่านว่าถอ ถอฐานอ่านว่าถออ่ะเด็กๆคะแล้วอันไหนล่ะ ที่ตรงกับรูป ปะตักที่เขาให้มาอ้าวพูดอีกครั้งหนึ่งตัวแรกตัวที่หนึ่งตอปะตัก ตัวที่สองถอฐานอันไหนคะที่เป็นตอปะตักเจอหรือยังหนึ่งหรือสองหนึ่งตอปะตักถูกไหมคะ หรือว่าสองถอสันฐานใช่ไหมคะอะไรเอ่ยอ่าหนึ่งเด็กๆระบายเลยค่ะ ระบายให้สวยนะของครูโบไม่สวยนะคะ ทำยากนิดนึงของครูทำกับเมาส์ในคอมนะคะ เอาใหม่เอาใหม่ไม่สวยเลย น้องระบายให้สวยเต็มช่องนะคะของครูโบ อาจจะยุกยิกไม่เท่าไม่สวยเท่าไหร่นะ เสร็จไหมคะ เสร็จหรือยังคะ อ่าครูโบเสร็จแล้วนะคะ จะไปข้อต่อไปแล้วนะ อ่าต่อไปมาดูข้อที่สาม ข้อที่สามอันอันนี้เมื่อกี้ที่เราใช้สวมบนศีรษะเราเรียกว่าอะไรคะดอชฎาใช่ไหมคะ อ่าพูดตามดอชฎามาดูตัวที่หนึ่งกันเลยตัวที่หนึ่งเมื่อกี้เป็นผู้หญิงสวยๆอันนี้เราเรียกว่าตัวอะไรคะ ยอผู้หญิงอ่าพูดตาม ยอผู้หญิงอ่านว่ายอ ยอผู้หญิงอ่านว่ายอตัวที่หนึ่งยอผู้หญิงตรงกับรูปดอชฎาไหมคะ ไม่ใช่นะคะอ่ะมาดูตัวที่สองดอชฎา ดอชฎา อ่านว่าดอ ตัวที่สองดอชฎา ตรงกับรูปชฎาไหมคะ อ่า ตรงนะคะ ถ้าตรงเด็กๆ ระบายสีในช่องนี้เลย ระบายสีเลยค่ะ ระบายสวยๆนะ วันนี้เราจะฝึกจำกันแค่สี่ตัวนะคะ อ่า โอเค ครูโบเสร็จแล้วเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ต่อไปมาดูข้อสุดท้าย อันนี้เราใช้เป็นฐานรองนั่ง มันคือฐานนะคะ อ่ะมาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะ ถอฐาน ถอฐานอ่านว่าถอ อ่า อันนี้คือข้อที่หนึ่งถอฐานตรงกับรูปไหมคะ ตรงใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนะคะ เรายังไม่ระบาย เรามาดูตัวที่สองเรามาพูดกันก่อนนะคะ ตัวที่สองตอประตักอ่านว่าตอ ตอประตักอ่านว่าตอ อ่า ระบายเลยค่ะ เมื่อกี้ตรงกับข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะ เด็กๆระบายได้เลย ระบายสวยๆเนาะ อ่า เมื่อระบายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทบทวนฝึกพูดกันอีกนิดนึงนะคะ โอเคครูโบระบายเสร็จแล้วเด็กๆเสร็จหรือยัง อ่าเดี๋ยวครูโบให้หน้ายิ้มเด็กดีกว่าเนาะเก่งจังเลย อ่า อ่ะเด็กๆคะเรามาทบทวนกันใหม่นะคะ อ่ะตัวนี้ตัวอะไรแล้วพูดตามนะคะ ดอชฎา ดอชฎา ตัวที่สองยอผู้หญิง ยอผู้หญิง อ่ามาดูตัวนี้ต่อค่ะ ตอประตัก ตอประตัก ตัวต่อไปถอฐาน ถอฐาน ตัวต่อไป ยอผู้หญิง ยอผู้หญิง ตัวต่อไปนะคะ ดอชะ ดา ดอชะ ดา อ่าตัวนี้อีกแล้วตัวนี้เราเรียกว่าตัวอะไรแล้วนะคะ ถอฐานอ่าเก่งมากค่ะถอฐาน และ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ตอปะตัก ตอปะตักนะคะ ไหนใครพูดตามครูโบบ้างเมื่อกี้ ไหนใครที่พูดตามครูโบ ได้ยินเบาจังเลย พูดตามไหมคะเมื่อกี้ อ่า โอเค เด็กๆคะ วันนี้เราทำแค่หนึ่งหน้านะคะ เฉพาะหน้านี้นะคะ อ่ะเราวันนี้เรารู้จักพยัญชนะกี่ตัวมาพูดกันใหม่นะคะ มีตัวอะไรบ้าง ยอผู้หญิง ดอชะดา ตอปะ ตาก ถอ ฐาน กี่ตัวคะ ทั้งหมดกี่ตัวไหนนะพร้อมกันเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไหนลองนับเป็นภาษาอังกฤษดูสิ one two three four นะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในวิชาภาษาพาเพลินเหมือนเดิม แต่ว่าคาบที่สองคาบที่สามคาบที่สี่เราก็ยังเรียนเหมือนเดิมวันนี้เจอครูโบทุกวันเลย ทุกวิชาเลยนะคะ ทั้งวันสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ